สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับสู่ช่อง Crazy Variety TV นะครับผม มาอัปเดตข่าวคราวนะ ก็เนเกรายังจำกันได้หรือไม่เทพเนเกรานะครับผมก็ ที่จริงผมก็สงสารนะเมื่อก่อนเป็นตัวตลกใช่ไหมเป็นตัวตลกให้กับ เมื่อก่อนอ่ะ ย้ายมาเมืองทองเป็นตัวตลกยิงเป็นสากกระเบือนู่นนี่นั่นโดนล้อเยอะมากนะ <laughs> แต่พอไปเคลีกโอ้โหยิงเป็นกอบเป็นกำเลยแล้วก็เขาหลังจากนั้นเขาก็หวนมาเหมือน ให้สัมภาษณ์เนาะในเรื่องนี้เป็นดาวซันโวของเคลีกด้วยนะ โอ้โหไม่ธรรมดานะเนี่ยนะฮะอดีตนักเตะของเมืองทองนะนักเตะต่างชาติของเมืองทองนะครับผมก็ จากที่เป็นตัวตลกนะครับก็สู่ดาวซันโวนะครับเทพเนเกรานะครับเล่าปมล้มเหลวกับเมืองทองนะฮะเขาก็เล่าประสบการณ์เนาะว่าล้มเหลวกับเมืองทองอย่างไรนะก็กองหน้าชาวบราซิลนะครับเล่าสาเหตุที่ทำให้ล้มเหลวกับเมืองทองก่อนที่ปัจจุบันกำลังเฉิดฉายในศึกเคลีก จูเนียร์เนเกรานะครับผมก็เป็นกองหน้าตัวเก่งของอุนซานฮุนไดนะครับทีมในศึกเคลีกเล่าย้อนถึงช่วงเวลานะฮะในการค้าแข่งโตโยต้าไทยลีกกับ SCG เมืองทองโดยเผยว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ ตนเองนะครับโชว์ฟอร์มไม่ออกเป็นเพราะไม่มีเวลาเรียกความฟิตนั่นเองอ๋อเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องการเรียกความฟิตเหรอเนี่ยนะฮะ กองหน้าวัย33ปีเท่ากับ เดียโก้หลุยส์ซานโตเลยอายุเท่ากันเลยเนี่ย ถูก SCG เมืองทองดึงมาร่วมทัพเมื่อฤดูกาล 2016 นะครับแต่กลับถูกส่งต่อให้พัทยายูไนเต็ดยืมตัวไปใช้งานเนื่องจากโชว์ฟอร์มในช่วง pre-season นะ pre-season ได้ไม่ค่อยดีนักนะก่อนที่จะระเบิดฟอร์มในสีเสื้อโลมาฟ้าขาวด้วยการยิงไป 20 ประตูเลยนะไม่ธรรมดานะจาก 29 นัดนะครับจนมีโอกาสย้ายไปค้าแข่งในเกาหลีใต้นะครับกับแดกู FC แล้วก็อุนซานฮุนไดในปัจจุบันนั่นเองนะครับ พูดถึงก็ ความเป็นบราซิลนะเซนส์บอลมันยังแบบว่าการยิงไล่ล่าประตูยังมีเยอะกว่าเรานะพูดถึงนะที่เราล้อๆแต่ก็อย่างว่าแหละ นักเตะต่างชาติความคาดหวังมันก็จะสูงกว่านักเตะไทยนะเพราะว่าเฮ้ยกูซื้อมามึงมาแพงนะเว้ยมึงต้องเล่นให้ได้ มาตรฐานสูงกว่าเหนือกว่านักเตะไทยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นงานคาดหวังแล้ว เหตุผลเรื่องความฟิตด้วยอาจจะแบบว่าเรียกความฟิตไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็เลยมีผลต่อฟอร์มการเล่นด้วยนะนะ ก็ทางด้านเนเกราก็ได้ให้สัมภาษณ์กับโกประเทศไทยนะเขาก็บอกว่าในตอนนั้นผมไม่มีเวลามากพอที่จะเรียกความฟิตในทีมเมืองทอง ผมลงเล่นเกมเป็นทางการแค่2เกมที่นั่นและพวกเขาก็ปล่อยผมให้พัทยายืมตัวนะอันนี้ก็เนเกราก็ได้กล่าวนะแล้วก็บอกว่า ตอนมาถึงเมืองทองผมบอกพวกเขาก่อนแล้วว่าผมต้องการเวลาเพื่อเรียกความฟิตและ เมื่อผมฟิตผมจะสามารถโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดได้นะครับแต่พวกเขากลับตัดสินใจไม่รอและส่งผมไปพัทยา ผมยอมรับว่ารู้สึกผิดหวังนะแต่ในหัวผมไม่มีความคิดที่จะยอมแพ้ผมยังอยากจะสู้ต่อและผมต้องขอบคุณโค้ชมิลอสโจซิกนะครับที่เชื่อใจผมจนทำให้ผมโชว์ฟอร์มได้ดีที่นั่นนะฮะมิลอสโจซิก อ๋อ มิลอสโจซิกนี่คนเดียวกับที่เคยคุม นครราชสีมามาสด้า FC เปล่าวะเดี๋ยวผมขอ search แป๊บหนึ่งนะ อ๋อใช่ใช่ใช่คนนี้ รู้สึกว่า เขาลาออกไปแล้วหรือเปล่าเนี่ยเป็นโค้ชฝีมือดีคนหนึ่งเลยนะมิลอสโจซิกนะฮะ นะครับเป็นโค้ชฝีมือดีคนหนึ่งเลยทีเดียวนะของไทยลีกที่เคยคุมโคราชนั่นเองนะ แล้วก็เนเกราก็บอกว่า หลายคนอาจจะบอกว่าเป็นเพราะอาถรรพ์เสื้อเบอร์ 9 ของเมืองทองแต่ผมเชื่อในสิ่งที่เป็นรูปธรรมมากกว่ามันไม่เกี่ยวกับเบอร์เสื้อหรอกมันเกี่ยวกับว่าใครใส่เบอร์นั้นมากกว่านะฮะและ อย่างที่บอกเวลานั้นร่างกายผมไม่พร้อมเลยจริงๆผมรู้สึกผิดมากที่ผมตัดสินใจลงเล่นง่ายๆโดยที่รู้ตัวว่าตัวเองไม่พร้อมและนั่นคือเหตุผลที่ผมทำผลงานได้ไม่ดีกับเมืองทองอันนี้เขาก็กล่าวนะว่า อันตอนนั้นนะผมความฟิตผมไม่ถึงจริงอะไรอย่างเงี้ยนะ <laughs> นะครับผม ก็กองหน้าวัย 33 ปีก็ยังกล่าวถึงปัจจัยสำคัญที่ทำให้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในศึกเคลีกว่านะผมมีช่วงเวลาที่ดีในเกาหลีใต้เพราะผมมีความสุขผมรู้สึกได้ถึงการต้อนรับที่ดีและมีเมื่อคุณมีความสุขคุณจะโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดได้เสมอซึ่งนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นแบบเดียวกับผมตอนอยู่พัทยาเขาไปโชว์ฟอร์มระเบิดฟอร์มกับพัทยาไงนะครับก็อาจจะเป็นความ ตัดสินด่วนตัดสินใจไปหน่อยนะเมืองทองนะที่จริงก็ฝีเท้าดีนะสำหรับ เนเกราเนี่ยนะก็ไม่ได้ใช้งานเต็มที่นะ แล้วเขาก็บอกว่าผมมีเพื่อนที่ดีมากมายที่นั่นเรามีความสุขด้วยกันมากๆและผมสนุกจริงๆเนเกราก็ได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับโกประเทศไทยนะครับปัจจุบันจูเนียร์เนเกรานะก็กำลังทำผลงานได้อย่างร้อนแรงนะครับยิงไป9ประตูจาก9จาก8นัดนะโอ้โห เฉลี่ย1ประตูเศษๆต่อนัดเลยนะเนี่ย นะ ผ่านยิงไป9ประตูใน8นัดนะยิงในเคลีกเกาหลีใต้ด้วยนะ นะเป็นดาวซันโวของเคลีกนะครับในปี 2020 นะพร้อมช่วยอุลซานฮุนไดรั้งรองจ่าฝูงของตารางคะแนนนะและเป็นทีมเดียวที่ยังไม่แพ้ใครด้วยนะ แข็งแกร่งเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ ก็น่าเสียดายนะ <laughs> เมืองทองที่จริงเมืองทองนี่ เอาแบบว่ามีนักเตะดีๆหลายหลายตัวนะที่ปล่อยไปแล้วก็ได้ดิบได้ดีเนาะอย่างเจโบทอย เนี่ยเจโบทอยเหมือนจะเล่นไม่ค่อยดีในก็ให้กับเมืองทองโอ้โหไปคอนซาโดเร่ซัปโปโร อ่ะก็แก่แล้วแต่ก็ยังเล่นได้แบบว่ามีประสบการณ์นะยังยิงได้อะไรอย่างเงี้ยนะในเจลีกด้วยนะครับผม ก็พัฒนาขึ้นมากเลยทีเดียวนะสำหรับเนเกรานะก็อาจจะเป็นเรื่องของความฟิตด้วยแหละเนาะนะถ้าความฟิตถึงพวกนักเตะบราซิลเซนบอลมันได้อยู่แล้วนะ มันเรื่องของความฟิตแค่นั้นเองนะครับผม ก็ เนเกราก็ยัง เผยอีกนะว่าก็อยากจะกลับมาเล่นไทยลีก อีกครั้งหนึ่งนะคือประมาณว่ายังคาใจอยู่มั้งว่าเฮ้ยกูไปพลาดตรงเมืองทองตรงนี้ว่าความฟิตกูไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยนะ กูอยากไปแก้ตัวกับทีมใหญ่ๆอีกครั้งหนึ่งอยากไปโชว์ฟอร์มระเบิดฟอร์มอีกทีหนึ่งผมคาดว่าอย่างนั้นนะ กองหน้าตัวเก่งอุนซานฮุนไดก็ เผยอยากกลับมาเล่นไทยลีกอีกครั้งนะครับพร้อมขอบคุณแฟนบอลที่ยังติดตามและสนับสนุนอยู่ตลอดนะครับจูเนียร์เนเกรากองหน้าของตัวเก่งของอุนซานฮุนไดณปัจจุบันนะในศึกเคลีกก็เปิดเผยว่า อยากนะครับกลับไปเล่นให้โตโยต้าในศึกโตโยต้าไทยลีกอีกครั้งนะพร้อมขอบคุณแฟนบอลที่ยังสนับสนุนตนอยู่ตลอดนะฮะกองหน้าวัย 33 ปีเคยมีประสบการณ์ค้าแข้งในไทยลีกกับ SCG เมืองทองและพัทยายูไนเต็ดแล้วก็ถูกแดกู FC ดึงตัวไปนะฮะ ในศึกเคลีกในปี 2017 และปัจจุบันก็ค้าแข้งอยู่กับอุนซานฮุนไดในเคลีกนะครับ เขาก็บอกว่า ผมไม่รู้จริงๆว่าที่ไหนและเมื่อไหร่แต่ผมอยากกลับไปเล่นที่ไทยลีกอีกครั้งนะครับเนเกราก็ได้บอกไว้นะ ไทยลีกพัฒนาขึ้นมากผมมีเพื่อนที่ดีหลายคนที่ไทยเรามีความสุขด้วยกันมากคนไทยมหัศจรรย์มากและผมได้รับความรักมากมายจากพวกเขาผมมีความสุขที่เห็นคนไทยหลายคนยังติดตามและสนับสนุนผม ผมได้รับข้อความที่ดีมากมายจากพวกเขาและมันทำให้ผมมีความสุขมากผมอยากขอบคุณพวกเขาทุกคนและหวังว่าจะได้ เจอกับพวกเขา ในเร็วนี้นะครับก็มีหวังว่าอาจจะกลับมาหรือเปล่า กลับมาอาจจะอยู่ทีมใดทีมหนึ่งแต่อายุ33ปีแล้ว ก็ พอๆกับเดียโก้นะเดียโก้แต่ก็กองหน้านะแต่เราก็ พัฒนากองหน้าตอนนี้อยากให้พัฒนากองหน้าไทยเยอะๆนะเพราะว่าตอนนี้มันหายากจริงนะหายากจริงนะครับ นะอันนี้ก็เป็นสกู๊ปนะของเนเกรานะที่เอามาฝากท่านผู้ชมนะครับว่าเฮ้ยความเคลื่อนไหวเขาเป็นยังไงว่า อาจ จะพลาดนิดนึงอ่ะเมืองทองอ่ะถ้าแบบว่ารอให้เขาฟิตอีกหน่อยนะ อาจจะแบบว่าโอ้โห อยู่ยาวๆถลุงประตูอะไรอย่างเงี้ยนะได้เยอะมากกว่านี้นะก็โชว์ฟอร์มก็ถือว่าเป็นของดีที่ เจียระไนไม่เสร็จดีนะเมืองทองอ่ะอาจจะพลาดตรงนี้นิดนึง เจียระไนไม่ดีพอ สำหรับ คลิปนี้ผมฝากทรงนี้ไว้ด้วยนะ ทรงเนี้ยใครที่ชอบทรงนี้ก็ทำตามได้นะอันนี้ผมไม่ห่วงลิขสิทธิ์นะ เนี่ยอันนี้เป็นทรงที่ อุลตร้าแมนนะอุลตร้าแมนนะ นะเหมาะกับคนที่หัวใกล้จะเถิกไปถึงไหนละไปจะได้ 500,000แล้วเนี่ย <laughs> จะล้านละ โอเคครับลาท่านผู้ชมกันครับเอาเนเกรานะครับมาฝากกันนะเป็นดาวยิงระเบิดเปรี้ยงป้างในเคลีกกันเลยทีเดียวนะท่านผู้ชมครับ